สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปรหัสที่สองหนึ่งสี่นะคะสองร้อยสิบสี่ค่ะรหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะก็น้ำส้มจะลงสินค้าตัวนี้ในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะคะคุณแม่คะบอกเป็น guideline ค่ะถ้าคุณแม่เห็นคลิปนี้หลังจากนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะสินค้าตัวนี้อาจจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะตัวนี้นะคะมาทันเทศกาลปีใหม่แล้วก็ ส่งให้ทันเทศกาลฤดูการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เทศกาลปีใหม่ด้วยแน่นอนค่ะคุณแม่ตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายนะคะทรงเชิ้ตค่ะทรงเชิ้ตนะคะปกเชิ้ตผ่าหน้านะคะผ่าหน้าแล้วก็แขนกระบอกความยาวอยู่ที่ประมาณห้าส่วนนะคะความยาวอยู่ที่ประมาณห้าส่วนเดี๋ยวเรามาดู detail งานกันเลยดีกว่านะคะดูรายละเอียดของงานค่ะตัวนี้อย่างที่บอกไปนะคะจะเป็นงานเนื้อผ้าฝ้ายค่ะเป็นผ้าฝ้ายพิมพ์ลายนะคะโดยจะมีการตกแต่งนะคะพิมพ์ลายแบบว่าตัวนี้จะเป็นลายเจ้าหญิงอียิปต์ค่ะคุณแม่นะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะจะมีเป็นลายม้าเป็นแถบนะคะสวยมากลายแบบพิมพ์ลายมาให้สวยมากแม่ค่ะทั้งหน้าและหลังคือลายทั้งตัวนะคะมีเล่นแบบลูกเล่นนะคะที่เบรกความเป็นลายนะคะก็คือตรงตรงกระดุมตรงปกแล้วก็ตรงแขนนะคะจะเป็นสีพื้นค่ะในส่วนของตรงแขนนะคะนอกจากว่าจะเป็นผ้าฝ้ายสีพื้นตรงนี้แล้วนะคะตรงด้านข้างแขนค่ะยังมีการตกแต่งให้นะคะด้วยลูกไม้คอตเนื้อคอตตอนดอกรอยค่ะเป็นเนื้อคอตตอนดอกรอยนะคะคุณแม่ค่ะเป็นเนื้อลูกไม้ตรงนี้เราจะเห็นแบบว่าเป็นเนื้อแขนเราเป็นซีทูตรงนี้สวยเก๋มากมาค่ะคุณแม่เดี๋ยวน้ำส้มจะให้ดูลายผ้านะคะ ลายตัวนี้จะเป็นแบบว่าลายลายน่ารักมากแม่ค่ะลายเจ้าหญิงอียิปต์ <laughs> น้ำส้มคิดชื่อเองแหละนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบว่าลายเป็นแบบนี้นะคะลายเป็นรูปผู้หญิงนะคะสี่คนด้านหน้าแล้วก็ด้านล่างนะคะคุณแม่ความหมายดีๆมีม้าให้ด้วยแล้วก็ด้านบนนะคะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนต้นไม้คุณแม่สวยลายสวยค่ะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างอย่างที่น้ำส้มบอกไปนะคะตัวนี้ให้รายละเอียดมาเยอะๆแน่นๆเลยสำหรับใครที่ชอบงานแบบว่า สวยโดดเด่นคุณแม่ค่ะตัวนี้เลยนะคะพิมพ์ลายให้ด้านหน้า ลายพิมพ์ให้ด้านหลังนะคะแบบนี้หูด้านหลังลายสวยมากแม่ค่ะเห็นแบบเต็มๆด้านหน้าและก็ตรงตรงตรงจ้ำปลายแขนนะคะตัวนี้ก็ยังจะเป็นแบบว่าเป็นฝ้ายพิมพ์ลายนะคะที่รับกันกับตรงนี้ให้ด้วยแต่ตรงหน้าอกนะคะเป็นลายต้นไม้แบบนี้และน้ำส้มบอกแล้วว่าตรงนี้คุณแม่มันน่ารักมากมันสวยมากเพราะว่าแบบว่ามันจะเป็นเนื้อคอตตอนเป็นลูกไม้เนื้อคอตตอนซีทูค่ะเวลาเราใส่ค่ะมันจะเห็นเนื้อเราตรงนี้นั่นจะทำให้เราดูไม่ตันนะคะดูสวยไซส์ค่ะคุณแม่ค่ะตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะได้ อกเสื้อนะคะวัดได้ถึง สี่สิบสี่ ค่ะ ขอคงอกจริงไม่เกิน สี่สิบสาม นะคะ ใส่สวยค่ะ สะโพกแบบว่า free size เลยนะคะ แบบใหญ่ มันจะเป็นทรงแบบ A ออกอย่างเงี้ย สะโพกมันจะได้ประมาณ สี่สิบหก นะคะ ก็ความยาวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วค่ะ น้ำส้มอกจริงประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม นะคะ ช่วงนี้ใส่เสื้อแบบว่า free size ไซส์ สี่สิบสี่ ตอนนี้แบบดูแบบดูหลวมนิดนึงนะคะ ดูไหล่ตกนะคะ จริงๆถ้าแบบว่าคุณแม่อก สามสิบห้า ขึ้นไปใส่สวยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะคะ สีที่น้ำส้มใส่มาเปิดคลิปเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ สีเขียวแบบขับผิวนะคะ เป็นเขียวอ่อนสดใสค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นสีแดงค่ะ ต่อมาเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สีที่สามจะเป็นสีกรมค่ะ เป็นสีกรมเข้มๆ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ สีนี้ก็แบบว่าดูดีเลยอะดูแบบดูภูมิฐาน แล้วสีสุดท้ายค่ะจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เดี๋ยวส้มเปลี่ยนให้ดูทุกสีค่ะ ตัวนี้คือให้ดูสีไปก่อนนะคะ รหัสสองหนึ่งสี่นะคะ สองหนึ่งสี่ จะมีสีเขียวค่ะ สี สีน้ำตาล สีแดง แล้วก็สีกรมนะคะ ราคาค่ะคุณแม่ขาราคาน่ารักอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอนชำระจัดส่งฟรีค่ะ รวมค่าจัดส่งให้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเก็บปลายทางจะบวก ห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนสีให้ดูนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราดูรายละเอียดงานกันก่อนค่ะ งานนะคะอย่างที่บอกไปจะเป็นปกเชิ้ตผ่าหน้าค่ะ ในส่วนของกระดุมนะคะเราให้กระดุมไม้ไปค่ะ ลายนะคะ ลายสวยมาก ลายเด่นมากค่ะ เหมาะกับช่วงแบบใส่ปีใหม่นี้แบบเทศกาลเทศกาลแบบไปทงไปเที่ยวคุณแม่ค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกสามสีให้ดูนะคะ สำหรับสีที่สองนะคะที่น้ำส้มใส่มาให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมค่ะ สีกรมท่าเข้มนะคะ ของจริงนะคะ ใส่แล้วแบบว่าให้ความรู้สึกแบบดูสง่า ดูแบบดูแพง ดูเรียบหรูนะคะ ดูโก้มาก และอย่างที่น้ำส้มบอกนะคะ รู้สึกว่าสีเนี้ยพอมันตัดกับตรงเนื้อเราอะค่ะ ด้านข้างแขนคือจะเห็นแต่ว่าเนื้อชัดแล้วมันสวยมากเลย ชอบมากๆเลยค่ะ ก็จริงๆน้ำส้มชอบทุกสีเลยนะคะ คุณแม่ก็ทีนี้แล้วแต่แล้วแต่คุณแม่เลยว่าจะชอบสีเขียวอ่อน สีกรมนะคะ แล้วก็อีกสองสีเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ใส่สีกรมมาให้ดูนะคะ สีกรมค่ะ ถ้าใครชอบตัวนี้สีนี้นะคะ สั่งรหัส สองหนึ่งสี่ สีกรมค่ะ มีไซส์เดียวนะคะ ไซส์ สี่สิบสี่ ค่ะ ด้านหลังนะคะ สีที่สามที่ส้มใส่มาให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงสดใสค่ะ ก็ใส่ได้ทั้งคริสต์มาสปีใหม่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็เดือนหน้ามกราก็จะมีตรุษจีนนะคะก็ถ้าใครแบบว่าอยากได้สีสันสดใสสีแดงๆรับโชคนะคะ คุณแม่สีนี้เลย ตัวนี้จะเป็นสีแดงที่แบบเป็นแดงแบบแดงแบบไม่ใช่แดงตุ่นนะ ตัวนี้จะเป็นแดงสดใสนะจะบอกเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะนี่ค่ะ อ่ะพอกางให้ดูจะเห็นลายแบบชัดๆ ลายสวยมาก ลายเก๋มากค่ะคุณแม่ค่ะ เนื้อผ้าฝ้ายพิมพ์ลายนะคะ ด้านข้างแต่งลูกไม้ค่ะ อย่างที่บอกน่ารักมากๆเลยแค่หกร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะ น้ำส้มจัดส่งฟรีให้ด้วยนะสำหรับคนที่โอนชำระนะคะ เก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทค่ะคุณแม่ นี่ค่ะตัวนี้จะเป็นลูกไม้ จะเป็นลูกไม้แบบดอกรอยนะคะ มันไม่ใช่ลุ่งริ่งนะคะ มันคือดอกรอยนะคะ โอเค ด้านหลังก็จะเป็นงานแบบพิมพ์ลาย พิมพ์แบบต่อเนื่องกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ สีแดงค่ะ ถ้าใครชอบตัวนี้รหัสสองหนึ่งสี่ รหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ โทรมาสั่งหรือไลน์มาสั่งได้เลยค่ะ สำหรับสีที่สี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ จะเป็นน้ำตาลโทนแบบสว่างสว่างนะคะ บอกเลยว่าสวยทุกสีค่ะ ไล่มาจากสีแรก สีเขียวอ่อนนะคะ สีกรมนะคะ สีแดงแล้วก็สีนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ก็คือแบบลายตรงเนี้ย ลายเจ้าหญิงอียิปต์นะคะ ตรงกลางผู้หญิงพวกตรงเนี้ย คือเขาจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมด ต่างกันแค่ตรงกระดุม ตรงคอ แล้วก็ตรงแขนนะคะ ก็คือคุณแม่ลองย้อนเทปนะคะ ย้อนคลิปนี้นะคะ ดูพิจารณาเลือกเลยว่าคุณแม่ชอบสีไหนที่สุดนะคะ แต่น้ำส้มบอกเลยว่าของจริงสวยทุกสี มันให้คนละอารมณ์กันค่ะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ น้ำส้มใส่มาให้ลองเทียบดูแล้วค่ะ ว่าแบบดูอะลองดูว่าชอบตัวไหน ถ้ายังแบบว่าอยากเห็นภาพนิ่งค่ะ คุณแม่ค่ะ ท้ายคลิปน้ำส้มจะลงรูปนิ่งไว้ให้ดูนะคะ ลองกอดูได้ ลองย้อนไปย้อนมาในคลิปดูได้ค่ะ ว่าเราชอบสีไหนเนาะ ค่ะ ตัวนี้ก็คือสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลสว่างค่ะ ใครสนใจตัวนี้รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ สองหนึ่งสี่ นะคะ โทรมาหรือไลน์มาสั่งได้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบ บาทค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ